ค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนวันนี้เล็กจะมาบำรุงมะนาว ต้นนี้เป็นมะนาวพันธุ์ดีนะคะ มะนาวพันธุ์ดี เล็กเรียกว่าคือเป็นมะนาวของแม่เลยก็ได้ อันนี้เล็กควบแน่นมานะทุกคนต้นใหญ่ที่แม่ปลูกแบบ หลายสิบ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 ปีอ่ะมันตายแล้วนะคะ ก็เลยเอามาควบแน่น แล้วมันลูกเล็ก ลูกเล็กเปลือกบางกลิ่นหอมนะคะ ทีนี้วันนี้เล็กจะมาบำรุงให้ดูวิธีการของเล็กก็คือจะใช้ คือ ด้านหลังเนี่ย เป็นปุ๋ยหมักปลานะคะ ที่ทำไว้ตลอดนะ มีปลาใหม่ๆก็มาใส่ตลอดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะ ทุกคนหมักไว้ตลอด ตัวนี้แคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุอาหารต่างๆ ที่บำรุงมะนาวได้ดีมากเลยค่ะทำไมถึงต้องเน้นย้ำมะนาวเพราะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วทุกคนมะนาวก็จะไม่มี ให้ท่านผู้ชมแบบเก็บมะนาวไว้ช่วงนี้แล้วก็ไปทำน้ำมะนาวทำน้ำมะนาวที่เก็บไว้ได้นานๆนะคะ เรามีวิธีการทำในเน็ตเนาะเขาสอนไว้อยู่เนาะอ่ะทีนี้เรามาบำรุงกันเลย วิธีการของเล็กก็จะรดที่ต้นมะนาวมะนาวต้นนี้นะคะ ตอนไปเยอะแล้วนะ มันจะแตกกิ่งออกเยอะมากแล้วก็จริงๆมันอยู่ใต้ต้นมะม่วงที่เห็นต้นนี้คือต้นมะม่วงนะคะ จริงๆมะนาวที่อยู่ใต้ร่มไม้มันจะไม่ออกลูกด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเล็กก็เลยทำสูตรนี้นะคะ โอเคมาดูกันเลย อ่ะสูตรที่เล็กบำรุงนะคะ ก็คือ โหน้ำหมักปลานี่คือกลิ่นมันจะ แรงมากนะทุกคน นี่ค่ะ ใส่นิดหน่อยนะคะ ใส่นิดหน่อยกะประมาณเอาเราต้นโตแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เล็กใส่ประจำเลยก็คือเบิกบานค่ะทุกคนเป็นอาหารเสริม นะคะ เพิ่มผลผลิตทำให้ต้นไม้แข็งแรงลูกโตไม่เป็นโรคนะคะ ใส่ลงไปก่อนใช้เราก็เขย่าก่อน ฝาใน จะปิดแน่นมากโอเค หนึ่งฝานะคะ จริงๆเบิกบานเนี่ยค่ะ สารอินทรีย์เบิกบานเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอม ใส่ลงไปหนึ่งฝา ถ้าเป็นไปได้นะคะ สำหรับเบิกบานนะ มารดทุกๆสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งนะสองรอบจะดีมากๆเลย คือมะนาวเราจะแตกโตได้เร็ว แล้วก็ ต้นนี้เล็กก็ตอนกิ่งไว้ประมาณห้ากิ่งก่อนหน้านี้ก็สิบกิ่งแล้วนะคะ ก็ตอนไว้ตลอดนะ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าน้ำหมักปลาน่ะ มันมีกลิ่นเหม็นใช่ไหม สิ่งที่ จะ ขจัดกลิ่นเหม็นนะคะ กลิ่นเน่าเหม็นน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ย คือตัวนี้เลยค่ะ อี เอ็ม นี่ สอง สองฝาเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราคนนะทุกคน คน เนี่ยค่ะ ใช้คู่กันได้ ดีมากๆ ยกนิ้วโป้งแถมนิ้วก้อยเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้คน และเราจะ ไปรดนะคะ สูตรนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนสวยมากและ ปุ๋ยคอกเล็กไม่ได้ใส่นะ เอ็น พี เค ไม่ได้ใส่ด้วย สิ่งที่ใส่ก็คือใบไผ่ที่เห็นอยู่อยู่นี่นะคะ อยู่ใต้ต้นไผ่นะ ไผ่ที่ใบร่วงลงมาเล็กก็กวาดไปใส่ที่มะนาว มะนาวต้นนี้ออกลูกประจำ อ่ะ ลูกนี้ก็สวย ลูกนี้ก็สวย ทุกคนดู เนี่ยค่ะ สวยมาก สวยมาก เปลือกบางมากเลย อยากจะ โอ้โห มะนาวนี่ขาดไม่ได้ ดูน้ำค่ะ ขนาดเล็ก ทำแค่นี้นะ น้ำเยอะมากทุกคน เปลือกบางมาก ดูค่ะ หอม พันนี้นะ ใส่ลาบใส่ส้มตำอร่อยมาก อ่ะ สูตรที่เราทำนี้นะคะ ก็คือเอาไปรดที่โคนต้น เดี๋ยวเล็กจะหมุนกล้องให้ดูนะ กิ่งนู้นก็ดก ดกจนกิ่งเอ็น อันนี้คือเก็บตลอด เก็บตลอดนะคะ สูตรนี้เลย แมลงวันมันได้กลิ่นแล้ว มันจะบิน ทีนี้พอใส่ อี เอ็ม แล้วมันหายไป นี่ ลดลงไป เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย เนาะ นี่ เบิกบาน เบิกบาน เพิ่มผลผลิต ทำให้แบบต้นไม้แข็งแรง เติบโตไว นะคะ โอ้ ด้านหลัง กิ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวเอียงนิดนึง ที่จริงมัน มันต้นใหญ่ มันกว้างอะทุกคน ขึ้นไปบนแบบ กิ่งมันอะ ขึ้นไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ โอ่งแดงอะ เนี่ยทุกคน เนี่ยหนักมาก นะคะ เนี่ย อยู่ตรงนี้ตอนอยู่สี่กิ่งนะคะ ดึงมาไม่ได้เพราะว่าเล็กมัด เนาะ มีมะนาว มีมะนาว เนี่ยค่ะ จนกิ่งเอ็น จนได้ใช้ไม้ค้ำไว้อะ เนาะ อันนี้คือ ที่เล็กทำเลยนะคะ ที่เล็กทำเลย และถังนี้ ถังนี้ก็เป็นน้ำหมัก อันนี้จะเป็นน้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหารนะทุกคน แล้วก็วิธีการให้ย่อยไว ก็คือเราใช้ อี เอ็ม อี เอ็ม ในการเทลงไปนะคะ เนี่ย คือมันมีประโยชน์มาก แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ย หนึ่งกระปุก เอาไปขยายได้ สิบแปด ลิตรนะทุกคน ใช้ให้หมดนะคะ ภายใน สามถึงสี่ เดือนถ้าขยายเนาะ เนี่ยค่ะ มันขยายได้สั่งไป หนึ่ง ลิตร ขยายได้ สิบแปด ลิตร แล้วก็เบิกบานเนี่ย เนี่ย เบิกบานสมชื่อก็คือทำให้แบบ คือพืชของเราสวยนะคะ เพิ่มผลผลิตเจริญเติบโต แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ปุ๋ย เพราะว่าจริงๆแล้วเล็กไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยทุกคนในช่วงนี้นะคะ ปุ๋ยคอกคือ คือมันเปียกด้วยแล้วไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราใช้ตัวนี้และส่วนมากนะคะ เล็กจะใช้ใบไม้ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพเนาะ คือค่าปุ๋ยอ่ะ แทบไม่ได้จ่ายเลย ไม่ได้จ่ายเลยนะทุกคน ก็คือสูตรนี้เลย ใช้ร่วมกันได้นะคะ ต้นไม้จะยิ่งเพิ่มทวีคูณความสวยนะคะ ลองดูนะสูตรนี้เล็กมาแชร์แล้ว แล้วก็ น้ำหมักชีวภาพหมักไว้ตลอดนะคะ มันจะมี เขาเรียกว่ามันมีเอนไซม์นะคะ แล้วก็ช่วยเร่งให้แบบว่า โดยเฉพาะยอดพืชต่างๆ ก็เอามานะ ทุกคนมันจะมันจะมีสารตัวหนึ่งที่เร่งการเจริญเติบโตเอามาใช้ร่วมกัน คือเยี่ยมไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายค่าปุ๋ยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครสนใจ สองตัวนี้เล็กใส่เบอร์โทรไว้ข้างล่างนี้นะคะ ไม่ต้องมาซื้อกับเล็กนะ เล็กใช้ร่วมกันสูตรนี้เลยค่ะ ไม่เคยขาดเลยนะคะ น้ำหมัก โอเค แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ